คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ สามสิบสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้บุคคลเข้ามารายงานตัวณห้องจามจุรีสโมสรทหารบกเทเวศ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ดังนี้ หนึ่ง นางสาวจิรนันท์จันทวงศ์ สอง นายณัฐชัยอินทราย สาม นายเมธีหรือนายนิติธาดาเมธาสุข สี่ นายเจริญปัญญาวงศ์ ห้า นายมหวันกวัง หก นางสาวอุบลการอมรศิลป์ เจ็ด นายไพรัตน์สร้างถิ่น แปด นายชัชวาลกาญจนหุต เก้า นายเฉลิมพลเจษฎางกูลณอยุธยาหรือผาสุข สิบ นายสมชาตินาคบรรจง สิบเอ็ด นายชาญชัยยะ สิบสอง นายวุฒินันท์ปราบนอก สิบสาม นางสาวสกุลบางระมาศ สิบสี่ นายไพรวันศรีน้ำอ้อม สิบห้า นายประเทืองพินโย สิบหก นายพงษ์พิสิทธิ์คงเสนา สิบเจ็ด นายอำนวยคลังผา สั่งณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ